สวัสดีทุกท่านเข้าสู่รายการBLSdaily Night Session กันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยชื่อตอนเราคือวันพฤหัสบดีสีเขียว มีใครเดาได้ไหมคะว่าเพราะอะไร ให้เวลา 1-3 วิในการคอมเมนต์ <laughs> โอเค ในระหว่างรอคอมเมนต์นะคะ แอบดูว่าวันนี้มีใคร คุยอะไรกับเราบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีคุณ 37 อัปเดตเรื่องคุณนุกหน่อยไหม ได้ไหมอ่ะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เพิ่งเข้าไปเช็คเลยล่าสุดจริงๆ แอบมีการ text message ไปด้วยว่าแบบเอ้ยอยู่ไหนแล้วอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเพราะอยากจะเอามาอัปเดตทุกคน แต่ว่าเหมือน คุณนุกตอนนี้อาจจะยุ่งอยู่นะ คือจริงๆตอนนี้เนี่ยยุโรปน่าจะช่วงเช้าเช้าบ่ายๆแล้วนะ ไม่ได้แบบไม่ได้ตอนกลางคืนเนาะ แต่ว่าเหมือนอาจจะยุ่งอยู่นะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือกินไอติมกินขนมอะไรไปอย่างนี้แหละ เนี่ย อันเนี้ยอัปเดต <laughs> ล่าสุดแล้วนะคะ โอเค มีคำถามนะคะ จากคุณโชจิโกะสำหรับ VN 30 Index สีเขียวเข้มครับ หลังจากเข้า EM by FTSE ใช่เลยค่ะ คุณโชจิโกะก็ ในตัวของเวียดนามเนี่ย อันเนี้ยก็เรื่อยๆนะคะ คืออย่างที่เมื่อวานแหละที่เราเชิญพี่เอกมาคุยด้วยใช่ไหมคะ คุณเอกธารบดีที่เป็น ผู้จัดการ ธนาคารกรุงเทพสาขาที่เวียดนามนะคะ แกก็คอมเมนต์แหละว่าจริงๆอ่ะ แกก็แอบคิดเหมือนกันว่า เอ้ย มันน่าจะ correct ลงมาก่อนหรือเปล่า แกแอบขายไปนะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วมันยังไม่ลงเลย แล้วก็บวกขึ้นมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ต้นปี 30% แล้วเนี่ย แล้วก็ตามสถิติอะนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่มันเข้าตัว FTSE EM เนี่ย อย่างที่ว่า emerging market เนี่ยค่ะ ก็ดัชนีปกติก็จะไปต่ออีก 40-70% อันเนี้ยก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ ถ้าดูกันเนี่ยตัว E1 VFVN 3001 เนาะ แล้วก็ FUE VFVND 01 เนี่ยก็บวกต่อนะคะ ก็บวกมาหลายวันติดแล้วเนาะ วันนี้ก็บวกอีกประมาณ 1.8 กับ 1.55 นะคะ 2 ตัวก็เขียวเข้ม ใช่ อย่างที่คุณโชจิโกะบอกเลยนะคะ คุณ RW 9284 นะคะ บอกว่าสวัสดีครับทุกคน ลืม FC 01 ไปแล้วมั้งครับ คุณนุก พูดถึงคุณนุกใช่ไหม ลืมไหม ไม่มีทางลืมอยู่แล้ว คุณนุกเดี๋ยวยังไงก็กลับมานะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งจริงๆ เพราะว่าเหมือนเห็นว่าทริปเนี่ยไปกับที่บ้านหลายคนอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะต้องมีการดูแลจัดการกันนิดนึงนะคะ ไม่มีทางลืมหรอก ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็แอบเกริ่นไปแล้วเนาะ แต่ว่าลืมเข้าช่วงนี้นะ ต้องเข้าช่วง DR Dashboard กันก่อนค่ะ โอเคค่ะ มาที่ช่วง DR Dashboard นะ จริงๆก็แอบอัปเดตไปแล้วเนาะเมื่อกี้ ว่า <laughs> เวียดนามนะคะ อย่างพอดีเห็น คอมเมนต์คุณโชจิโกะพอดีเนาะว่าสีเขียวเข้มนะ ก็เลยอัปเดตไปแล้วแหละ ก็อย่างที่บอกไปก็สำหรับE1 แล้วก็ FUE นะคะ ก็ไปต่อสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ ส่วนสำหรับทางฝั่งจีนฮ่องกงกันดูบ้างนะคะ ก็ตรงนี้ก็บวกกันไปเลยเขียวอีกเช่นกันนะคะ เขียวฉ่ำๆเพราะอะไรเขากับ ฮ่องกงอ่ะเปิดมาแล้วแหละตั้งแต่วันที่8 แต่ว่า ทางฝั่งจีนเนี่ยเขาเพิ่งเปิดมาวันนี้วันแรกนะคะ วันนี้ตัว CN01 ที่อ้างอิงดัชนี CSI 300 เนี่ยก็บวกไปเลย 3% กว่านะคะ อาจจะต้อนรับการกลับมานะคะ ก็อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเขียวที่เราพูดถึงกันในวันนี้นะคะ โอเค ต่อไป เขียวที่3ที่เราจะพูดนะ เขียวแรกเวียดนามใช่ไหม เขียว2คือจีน เขียว3วันนี้เรามีนกเขียวมาคุยกันนะคะ ถ้ามีใครแอบเห็น ข่าวดูบ้างแล้วเนี่ย คือเมื่อคืนเนี่ยตัวนกเขียวเนี่ยอยู่ดีก็บวกขึ้นเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวแอบดูนิดนึงจำตัวเลขไม่ได้ 8.53% 8.53% สำหรับ Duolingo นะคะ ไม่แน่ใจมีใคร เคยใช้บริการ Duolingo อยู่บ้างไหมนะ มีไหมเอ่ย คือสำหรับตัว Duolingo เนี่ยวันนี้จะมาชวนคุยกันว่า เอ้ย เขาทำอะไรยังไง แล้วก็คือเมื่อวานเนี่ยบวกไปเยอะเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไรหรอ แล้วก็ทำไมถึง เกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอแอบมาเล่าให้ฟังละกันว่าตัว Duolingo เนี่ยมันคืออะไรยังไงนะคะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มเนาะ วันนี้เรา พูดถึง Duolingo เนี่ยจริงๆแล้วถ้าใครเป็นสาย เรียนภาษา นี่ถ้าใครได้ดูเตยมาตั้งแต่วันแรกเนาะอาจจะแอบพูดไปแล้วนิดนึงว่าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยจริงๆเราก็แอบดูหุ้นตัวเนี้ย เราก็เลยลองโหลดมาเล่นดู แล้วก็เล่นมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว อันเนี้ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มภาษาเรียนภาษาเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยเขาก็เปิดให้บริการเนี่ย โอ้โห กี่ภาษาเนี่ย38 ภาษานะคะ แล้วก็โมเดลที่สำคัญของเขาเนี่ยจุดเด่นของ Duolingo เนี่ยคืออะไร คือเขาอ่ะจะใช้เทคนิคการเหมือนคล้ายๆเล่นเกมอ่ะในแอป เข้ามาช่วยในการเรียนภาษานะทำให้มันไม่น่าเบื่อนะคะ หรือที่เรียกว่า gamification นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีใช้ตัวโมเดลที่เรียกว่า freemium ก็คือหมายความว่าให้เล่นฟรีดูก่อน แล้วก็อาจจะมี in app purchase ให้เลือก ซื้อได้นะคะ ซึ่งเนี่ยอย่างในรูปเนี่ยเตยก็แอบทำมาให้ดูเนาะก็คือว่าอันเนี้ยแอปจริงเลยเนี้ยเป็นตัวที่แคปออกมานะคะ ก็ที่ใช้อยู่คือเตยเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ใช่ไหมอันเนี้ยก็เลยลองแบบไปลองเล่นดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็interface มันน่ารักอะคือแบบ UX UI อย่างเงี้ยค่อนข้างแบบลื่นปื๊ดแล้วก็มีสั่นมีเสียงคือแบบมันน่าเล่นอะคือทำให้ติดมากคือมีอยู่คืนหนึ่งเตยนั่งเล่นจนถึงแบบตี 2อะเพราะว่าอยากจะผ่านด่านมันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็แอบใช้วัดภาษาระดับกันนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเราทำได้หรือเปล่าเราเรียนมาประมาณเนี้ยเราไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็หนึ่งเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของคำศัพท์สองคือมันจะช่วยในเรื่องของการวางไวยากรณ์ซึ่งเนี่ยถ้าดูอย่างรูปที่สามที่เป็นรูปหมีสีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนให้เราลองเรียงดูว่าโอเคสิ่งที่ออกเสียงแบบนี้เป็นโครงสร้างภาษาแบบนี้เนี่ยเราเรียงคำเป็นภาษาไทยแบบไหน แต่สังเกตดูเนี่ยเห็นปะในรูปอะค่ะเตยเขียนว่าแล้วแอนดรูล่ะเนี่ยคือมันแบบมันแอบแบบเป็นแบบภาษาแบบ fraction นิดนึงอะซึ่งแต่ว่ามันก็แอบจะไม่ดีตรงนี้นะ อันเนี้ยถือเป็นคอมเมนต์สำหรับผู้ใช้จริงนะจากผู้ใช้จริงอ่ะแต่ใดๆก็ตามเนี่ยทาง Duolingo เนี่ยถามว่าเมื่อวานเนี่ยเขาที่บวกกันมาเนี่ยโครงสร้างรายได้เขาเนี่ยสำหรับบริษัทเขาเนี่ยมันอะไรยังไงนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเลยรายได้เขานะคะมาจากบริการ Super Duolingo ก็คือต้องสมัคร subscription นะคะก็คือหมายความว่าเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกอะมันเป็น freemium คือมันเป็นแอปที่เราเล่นฟรีได้ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีให้เลือกสมัคร subscription ด้วย ซึ่งมันก็โอเคมันก็จะให้ทดลองใช้ฟรี 7 วันแหละ แล้วก็มีให้เลือกว่าโอเคเราจะสมัครรายปีรายปีไหมนะคะ แล้วก็รายปีเนี่ยสมัครเป็นรายบุคคลไหม หรือว่าสมัครเป็นแผนครอบครัวหรือเปล่านะคะ รายปีเนี่ยก็ประมาณ1,000 บาทเออแต่ถ้าสมัครรายเดือนที่200อ่ะเขาก็โอเคมีโปรมีอะไรกันไปเนี่ยนะ แต่ว่ามันก็ให้ลองใช้ฟรีได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สำหรับเตยเนี่ยโอเคเราใช้เนี่ยก็โอเคแหละ แต่ว่าถามว่าแล้วสมัครไอ้ที่ว่าเสียพันกว่าบาทเนี่ยมันได้อะไรก็คือแค่แบบเหมือนไม่ต้องโดนยิง ad อะทำให้เราเล่นไปแบบลื่นๆเลยคือเราไม่ต้องมานั่งดูโฆษณานะคะ แต่ว่าในส่วนของ Duolingo เนี่ยก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยกว่า 80%เนี่ยเป็นรายได้จาก subscription นะคะแล้วก็ มีรายได้ส่วนบางส่วนเนี่ยสำหรับคนที่ยังเล่นฟรีอยู่ก็มีการยิง ad ไปสำหรับ free user อันเนี้ยประมาณ 18 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นรายได้ของเขาเล็กๆนะคะที่มีเนี่ยก็คือจะเป็นค่าธรรมเนียมการสอบ Duolingo แบบ English Test ก็คือมาแข่งเลยอันเนี้ยเขาก็เป็นแผนเขาอะนะมาแข่งแบบ TOEFL IELTS อะไรอย่างนี้เลยที่แบบปกติเราก็ใช้ทดสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามหาลัยหลักๆเนี่ยเขายอมรับตัว English Test ตัวเนี้ยมากเท่ากับ TOEFL IELTS ขนาดนั้นไหมก็คิดว่าอาจจะยังนะ แต่ว่าโอเคเขาก็บอกว่าอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งใน ตัวค่าธรรมเนียมที่เขานับเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของรายได้ของเขานะคะ ทีนี้ถามว่าจุดเด่นของ Duolingo คืออะไรนะคะ ที่น่าสนใจก็คือหนึ่งเขาสามารถที่จะนำตัว AI เนี่ยมาสร้างเนื้อหา ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานที่มีการบวกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นในส่วนของว่าเขาเนี่ยก็มองว่า ตัว Duolingo เนี่ยมันก็มีการขยายไปเรื่อยๆเนาะจริงๆอ่ะใช่เรื่องหลักของเมื่อวานนี้ก็คือว่าเขาบวกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามัน add feature ใหม่ ตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเอาผลการเรียนของ Duolingo เนี่ย ไป publish ใน LinkedIn Profile ได้ ถ้าใครเป็นสายทำงานเนาะปกติเรามี Facebook ใช่ไหมเล่นกับเพื่อน มี Instagram ก็เล่นโพสอะไรไป LinkedIn มันก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนทำงานที่โพสต์progression ของตัวเองโพสต์เรื่องของการเรียน เรื่องของ ใบปริญญา certificate หรือว่าเรียนอะไรมาเนี่ย มันสามารถมาโพสต์ตรงนี้ได้ก็เหมือนเป็นโปรไฟล์ด้านการทำงานของเราเนี่ย ซึ่งตัว Duolingo เนี่ยมันก็ไป partner กับทาง LinkedIn เพื่อให้โพสต์ผลการเรียนในแอป Duolingo เนี่ยในLinkedIn ได้ อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง feature หนึ่งที่เขาก็ บอกว่ามันก็เป็นความคืบหน้านะของตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ ทีเนี้ยจริงๆนะมาดูในเรื่องของงบการเงินกันดูบ้างนะคะ ก็ตัวเนี้ยก็ผลประกอบการดีแหละ Q2 เขาก็ รายงานออกมานะคะ ก็คือว่าหุ้นเนี่ยก็บวกมากว่าแบบประมาณ 30%เลยหลังจากที่ประกาศผลประกอบการ Q2 มานะคะ ก็คือรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 252 ล้านดอลลาร์นะคะ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 41%จากปีก่อนหน้า สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์แล้วก็ Net Income เนี่ยก็เพิ่มถึงแบบ 84%จากปีก่อนหน้านะคะ แล้วก็มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ด้วย นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มองว่าตัว Duolingo เนี่ยเขาก็มีการเอา AI ตอนนี้ทุกคนใครเกี่ยวกับ AI นี่คือแบบได้รับ มุมมองด้านบวกกันหมดเลยเนาะ ตัวนี้จริงๆ Duolingo เนี่ยก็มีการใช้ AI เข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือว่า มีกลยุทธ์ AI first นะที่จะ ทางผู้บริหารเนี่ยเขาออกมาพูดว่าจะมุ่งเน้นการใช้ AI เป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีการปรับลดพนักงานสัญญาจ้างด้วยเพื่อให้เอา AI มาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะช่วยเอามาสร้างคอนเทนต์ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาก็มี plan แนวๆว่าแบบเอา AI เนี่ยมาช่วยเปิดตัวคอร์สเรียนภาษาใหม่กว่า 148 คอร์ส 38 ภาษาใช่ไหม แต่ว่า 148 คอร์สนะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่มี AI นี่อาจจะต้องใช้เวลานานมากๆนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นตัวเลขที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ใช้แรงงานงานรายวัน daily user เนาะก็เพิ่มขึ้นเนี่ย 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็จำนวนสมาชิกแบบ subscription เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 46% อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Duolingo นะคะ ทีนี้มาดู valuation กันบ้าง ตัว Duolingo เนี่ยก็ มีการคาดการณ์ดีแล้วก็ PE เนี่ยโอเคถ้าเทียบกับ ตอนปี 2023 เนี่ยมันก็ลงมาประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็คือมันกำลังหักหัวขึ้นแหละก็อาจจะลองดูจังหวะได้นะคะ ถ้าสนใจในตัวแพลตฟอร์มแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสีเขียวที่เรามาพูดถึงกันในวันนี้เป็นเขียวที่3แล้วนะ โอเค ต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เราอยากหยิบมาพูดถึง คือที่ผ่านมาหลายๆวันเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาเราคุยกับ หุ้น อะไรอะเราคุยอะไรกันบ้างเนี่ยเราเชิญคุณพีมาคุยกับหุ้นจีนใช่ไหมแล้วเราก็มาคุยกับทางพี่เอกเป็นหุ้นเวียดนามด้วย วันนี้เราเลยขอพูดหุ้นสหรัฐเต็มๆดูบ้างนะคะ ก็โอเค อีกตัวหนึ่งที่เอามา ให้รู้จักกันแล้วกันนะคะ ก็เผื่อใครยังไม่รู้จักหุ้นตัวนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของ HubSpot นั่นเองนะคะ HubSpot มีใครรู้จักบ้างเอ่ย เดี๋ยวแอบก่อนที่จะไปต่อขอแอบ อ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะคะ หวัดดีฮะ แฟนผมยังไม่กลับมาอีกหรอ Mr. X นะ <laughs> ยังค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ก็ วันจันทร์เจอเขาแน่นอนนะคะ รู้จักแต่นกเขายังไม่เคยใช้นกเขียว โอเค เล่นมุกด้วย ก็ค่ะ นกเขียว วันนี้ก็มาแนะนำให้รู้จัก ก็เป็นแพลตฟอร์มเอาไว้ใช้เรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เพิ่มนะ ก็คือมีเขาเรียกว่าอะไร เรียนคณิตศาสตร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือเริ่มพยายามขยายไม่ใช่เฉพาะภาษาแล้ว กลัวว่ามันจะจำกัด เขาก็เลยขยายไปด้านอื่นด้วยนะคะ คุณราพันเซลบอกว่าสวัสดีค่ะ ใช้อยู่ค่ะ แต่มี mod เถื่อน หมายความว่าไง mod เถื่อน MOD เถื่อน ไม่แน่ใจ <laughs> รบกวนอธิบายเพิ่มได้ไหมคะคุณราพันเซลโอเคคุณรัชตะนะคะ บอกว่าสวัสดีครับทุกคนนะคะ คุณแหลมเทียนบอกว่าวันนี้ช่วยเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ หลังรายงานรายการจบโอเค ได้ค่ะ รบกวนดูเตยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเชียร์บอลไทยกันต่อนะคะ แล้วก็คุณทัศพงศ์บอกว่าสวัสดีครับคุณเตยสวัสดีทุกท่านนะคะ โอเค ขออนุญาตไปกันต่อที่ HubSpot นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไร ตัวนี้ก็คือที่หยิบมาวันนี้พร้อมกับ Duolingo เพราะอะไรรู้ปะ มันใช้ โมเดล freemium เหมือนกัน ก็คือว่าให้ใช้ก่อน แล้วก็ค่อยๆซื้ออย่างอื่นเพิ่ม ถ้าอยากได้ฟีเจอร์ที่มันเพิ่มนะคะ HubSpot คืออะไร HubSpot ก็คือเป็น CRM นะคะ เป็น Customer Relationship Management คล้ายๆกับตัว Salesforce เลย ก็คือจะเป็นระบบการจัดการข้อมูลลูกค้านะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำ Marketing ทำ Sales Hub มี Service ต่างๆเนี่ยให้กับ ผู้ใช้ซึ่งเป็นบริษัทนะคะ คล้ายกับตัว Salesforce เลย แต่ว่าที่ต่างกันก็คือว่าจริงๆ แล้วจุดโฟกัสของเขาอะค่ะจะไม่ได้เหมือนกับ Salesforce ที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสกับบริษัทขนาดใหญ่ ส่วนตัว HubSpot เนี่ยมันจะโฟกัสในตัวธุรกิจขนาดกลางถึงเล็ก หรือที่เรียกว่าSMB นั่นนะนั่นเองอะนะคะ แล้วก็จะเน้นอะไรเขาเก่งในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือเน้นในส่วนของ inbound marketing นะคะ ก็คือการช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ที่เป็น content marketing ที่แตกต่างจาก marketing แบบเดิมๆ ที่แบบไปยิง ad SEO ที่ใช้เงินยิง ad เยอะๆ หรืออะไรแบบเนี้ยเขาจะเน้นเป็น inbound marketing ก็คือหมายความว่าให้ ผู้ใช้เนี่ยหมายถึงบริษัทSMB เนี่ย สามารถที่จะทำคอนเทนต์เป็น marketing แหละ แต่แนวแบบให้ความรู้หรือว่า เป็นแนวที่เป็นคอนเทนต์เป็น article อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ดึงลูกค้าเนี่ยโทษค่ะ ดึงลูกค้าที่เป็น end user เนี่ยเข้ามากับบริษัทนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต่างกันไปนิดนึง อันนี้เขาเรียกคำว่า inbound marketing นะคะ ก็คือหมายความว่าดึงดูดลูกค้าด้วยคอนเทนต์ที่มีคุณค่า เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่แบบจะยิง ad แล้วว่ามันต้องมีอะไรอ่ะ มันก็เลยแบบ แนวทางของตัว HubSpot เนี่ยมันก็เลยต่างออกไปนะคะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าแม้ว่าตัว HubSpot เนี่ยเขาจะให้ใช้ฟรีดูก่อนใช่ไหมที่เรียกว่าโมเดล freemium เนี่ยเขาก็จะมีรายได้นะจากการที่ลูกค้าเนี่ยที่เป็นบริษัทขนาดกลางถึงเล็กเนี่ยนะคะอยากได้ฟีเจอร์ที่มันสูงขึ้นขั้นสูงขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นHub คือเขาจะใช้คำว่าเนี่ยบริษัทมันชื่อ HubSpot ใช่ปะแต่ว่าเขาก็จะเรียกว่า Sales Hub Service Hub Operation Hub เนี่ยถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องมือเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะแบบมีการคิดเงินละ อันเนี้ยก็จะเป็นรายได้ของเขานะคะ ซึ่งสำหรับตัว HubSpot เนี่ย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ยมีความซับซ้อนต่ำใช้งานง่าย จะไม่ได้แบบต้อง หมายถึงบริษัทนั้นอาจจะไม่ต้องมีแบบโห Engineer ที่เขียนโค้ดระดับสูง ไม่ต้องจ้างผู้ดูแลระบบ หรือว่าเป็นพวกแอดมินหรือ consult ราคาแพงนะคะ อันเนี้ยเขาก็จะมีในส่วนของตัว HubSpot เองเนี่ยเขาก็จะมี education ด้วยมีแนวแบบ Academy ของเขานะที่จะสอนในการใช้เครื่องมือด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่เตยมองว่าก็สำคัญเหมือนกันตรงที่ว่า เขาเน้นตัว mid small business ใช่ไหมมันก็เลยอาจจะทำให้มีอัตราการเติบโตของรายได้เนี่ยที่สูงกว่านะคะ เพราะว่า ลูกค้าเขาก็กำลังขยายตัวเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของ valuation กันดูบ้างนะคะ ในส่วนของการเงินกันดูบ้าง ตัว HubSpot เนี่ยเขาก็รายได้แบบ CAGR เนาะ CAGR เนี่ยเติบโตเฉลี่ยนะ 5 ปีย้อนหลังก็ประมาณสัก 30% นะคะ แล้วก็มีรายได้เนี่ยในปี 2024 ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 2,600 ล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าในระดับ บริษัทที่มีรายได้มากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยจริงๆเติบโตระดับนี้ก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับการเติบโตแบบ 30% เนาะ ตอนนี้ ตัวราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าแหละ แล้วก็แต่ว่า consensus เนี่ยเขาก็มองไปที่ประมาณสัก 690 นะคะ ตัว Bloomberg consensus ของ analyst นะ PE อยู่ที่ forward PE ประมาณ 50 เท่านะคะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ HubSpot นะคะ อันนี้ก็ เป็นภาพนะคะของ valuation ตัวนี้ก็กำลังแบบคือมันลงมาเหมือนกันนะจากจุดสูงสุดในปี 2021 นะคะแล้วก็มีการขยับตัวขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าเฮ้ยเราก็มองว่าเนี่ยคือเตยเป็นสายที่ดูหุ้นที่มันแบบ แนวว่าตกอยู่อะ แล้วมันก็จะได้มี potential ในการ grow up ที่แบบสูงหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่ขึ้นเร็วแต่เราก็อาจจะถ้าเราดูในเชื่อใน business เน้นเนาะเชื่อใน business model ก็สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ โอเค วันนี้พูดถึง2หุ้น แต่ว่าอยากจะนิดนึงตรงที่ว่าไม่ใช่อยากจะนิดนึง เราต้องพูดกันอยู่แล้วนะ ทุกวันก็คือในส่วนของ <laughs> Pre Market ใช่ไหมว่า ตอนนี้หุ้นเขาเป็นอะไรกันยังไงบ้างนะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเดิมนะคะ ก็คือในส่วนของ Google Finance ว่า Pre Market เป็นยังไงนะคะ ก็โอเคเราดูตัวไหนกันก่อนดี เราก็ต้องดูกันที่ อะไรล่ะ อุ๊ย AMD เมื่อคืนขึ้นอีกแล้วเนี่ย 11 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้ววันนี้อาจจะขึ้นต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้โหเขามาแรงจริงๆเนาะวันก่อนก็ขึ้นไปเยอะแล้วว่าทุกคนมีใครถือบ้างเนี่ยอยากรู้คือเศรษฐีนีมาก นะคะ แล้วก็อย่าง Duolingo เนาะเมื่อวานที่เล่าไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ก็บวกไปประมาณ 8.5% นะคะ เมื่อคืนนี้ HubSpot เมื่อคืนบวก 2%แล้วก็วันนี้ก็อาจจะบวกเล็กน้อยนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรมาก โอเค Nvidia ล่ะไหนแอบดู Prima โอ้ วันนี้บวกต่ออีกแล้วเนี่ย 2%นะคะ เมื่อคืน แล้วก็วันนี้ต่ออีกประมาณ 2% TSM ล่ะ หุ้นจอบเรา โอ้ยวันนี้แอบลบนิดๆสำหรับ pre-market นะคะ โอเค ทีนี้ขออนุญาตแนะนำส่วนสุดท้ายเลยสำหรับวันนี้นะคะ 5 นาทีสุดท้าย เราคือไม่ค่อยได้พูดถึงเครื่องมือในการเทรดหุ้นต่างประเทศกันเลยไหมอ่ะ คือเนี่ย อย่างวันเนี้ยสมมติเราตอนเนี้ยเราดู pre market เนี่ยเขียวๆกันอยู่เนี่ยเราอยากเข้าไปซื้อหรืออยากเข้าไป participate เนี่ยต้องทำยังไงจริงๆของ BLS เราเนี่ยมีเครื่องมือนะคะในการที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเทรด ในช่วง pre market ก็ได้จริงๆเรามีให้เทรดในช่วง overnight ก็ได้นะ ก็คือหมายความว่าตั้งแต่เช้ามาเลยอ่ะ 7-8 โมงนี้เริ่มเทรดได้แล้วนะคะ เราก็เทรดมาได้ทั้งวันเลย เป็นเขาเรียกว่าช่วง overnight market นะคะ เทรดได้จนถึง 3-4 โมง แล้วพอ 4 โมงมันก็จะเข้าสู่ไอ้ pre market เนี่ยแหละที่เราดูกันทุกวันเนาะว่าแบบ pre market ตัวเลขเนี่ยมันบวกลบน้อยแค่ไหนเนี่ย ในของหลักทรัพย์บัวหลวงเราก็เปิดให้เทรด pre market ได้ด้วย แล้วก็เปิดตอนช่วง regular session ด้วยก็คือตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ เราก็เปิดเหมือนกัน คือเราเปิดเกือบ 24 ชั่วโมงอะ่ะ ก็คือถ้าใครดูข่าวหุ้นสหรัฐนะ หรือดูข่าวมาทางจีนฮ่องกงแล้วบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะซื้อหุ้นตอนนี้เลยก่อนที่ตลาดจริงมันจะเปิดเนี่ยสามารถทำได้นะคะ อย่างเช่น TSM อย่างเงี้ยสมมติถ้ามันมีข่าวตอนกลางวันอะ ของทางไต้หวันใช่ไหมสมมติถ้ามันมีข่าวอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะซื้อได้เลยตอนเนี่ย2 โมง3 โมง5 โมงอะไรเนี่ยก่อนตลาดเปิดซื้อได้ ก่อนที่ตัว TSM มันจะเปิดจริงในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะอ่ะอันเนี้ยก็เลยมาแอบมาให้ดูนิดนึงสั้นๆว่าเฮ้ยมันเทรดอะไรยังไงได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอของ Global Trade Master เนาะก็คือตัวแพลตฟอร์มของทาง BLS นี่เอง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะ อันนี้เราใช้เรียลไทม์นะคะ มันก็จะมีตัวดัชนีแหละ Gold ด้วย ตอนนี้ราคา move ไปเมื่อไหร่ เมื่อวานเราคุยกันเนาะ มันอยู่ที่ประมาณ 4,000 นิดๆ ตอนนี้มัน 4,050 ละ ขึ้นแล้ว 4,040 นะคะ โอเค วิธีการก็คืออะไร อันนี้ให้ดู watch list กันก่อน นี่คือตัวหุ้นที่เตยทำไว้ใน watch list เนาะ ก็แบบสัก Mag 7 แหละ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติเราบอกว่า เฮ้ย เราอยากจะเทรด Google ตอนนี้นะคะ ก็คือตลาดยังไม่เปิดเลยเนี่ย ทุ่มครึ่ง จริงๆมันอีกชั่วโมงนึงใช่ไหมคะ ตลาดยังไม่เปิด จะเปิดเนี่ย เราก็สามารถกดซื้อได้นะ ตัว Alphabet นะคะ เนี่ย พอกดเข้ามาเนี่ย จริงๆในแพลตฟอร์มอ่ะ มีข้อมูลเยอะมากเลย อย่างที่ทุกคนอ่ะ ชอบถามแนวรับแนวต้านอ่ะ จริงๆมันมีด้วยนะ ในเนี้ย เนี่ย Tech Analysis เนี่ย มีตัว Chart Pattern ให้นะคะ ดูว่า โอ้ จริงๆแล้ว ตอนนี้รูปของตัวกราฟเนี่ยเป็นอะไรยังไงนะคะแล้วก็มีแนวรับแนวต้านให้ด้วย resistance นะคะของตัว Google เนี่ย แนวต้านนะคะ256แล้วก็ตัวแนวรับเนี่ย210เป็นต้นนะคะ ในนี้มีแนวรับแนวต้านให้ดู มีใครอยากดูแนวรับแนวต้านตัวไหนไหมเดี๋ยวไปเปิดให้ดู อันนี้เป็นแนะนำ ง่ายๆนะคะ อีกถ้าใครเป็นสายเทคนิคก็ดูตรงนี้ได้ หรือถ้าใครเป็นสาย fundamental อยากดูว่า analyst เขามี consensus อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถดูได้อย่าง ตัว Google เนี่ยเขาก็ให้ buy เอาไว้นะคะ กับคนถึง 73 คนนะคะ ก็คือนักวิเคราะห์ถึง 73 คนให้ buy ไว้สำหรับ Google เนาะซึ่ง target price เป็นยังไง อันนี้ก็คือ median ก็คือหมายถึงว่าเฉลี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วประมาณ 234 นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัว high เนี่ย คนที่ให้สูงไว้เนี่ยก็คือประมาณ 300 นะคะสำหรับ Google ถามว่าแล้ว 73 คนนี้มันใครอะ <laughs> ตรงนี้เราก็มีรายชื่อให้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นใครก็คือเป็นใครมาจากโบรกไหนนะคะ เช่นWells Fargo นะคะ ให้เป็น equal weight นะ หรือว่าเป็น Morgan Stanley นะคะ ให้ overweight อะไรเงี้ยอ่ะสามารถเข้ามาดูกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆ โอเค เนี่ยแหละคือระบบ อ๋อ เมื่อกี้ลืมไปสอนเทรด pre-market เนาะอ่ะสมมติเราจะซื้อ Google นะคะ กด buy เลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าtrading session เนี่ยที่เราอยากจะเข้าไปซื้อคือช่วงไหนนะคะ ก็เลือกได้เลยจะเป็น pre-market เป็น regular หรือเป็น post หรือเป็น overnight นะคะ เรามี 4 ช่วงรวมกันเนี่ย 23.5 ชั่วโมง ก็คือประมาณ 23 ชั่วโมงครึ่งนะคะ สมมติเนี่ยบอกว่าอยากเทรดตอนนี้ pre market เราก็ต้องเลือกเป็น pre market เนาะ แล้วเราก็เลือกเลยว่านี่มีเงินอยู่ 7 เหรียญเองอะ ในระบบมีเงินอยู่7เหรียญอะเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะซื้อยังไง เราซื้อเป็น value ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบเต็มเนาะ เราซื้อเป็น value เนี่ยเราก็ใส่เลยบอกว่าเรามีเงิน7เหรียญแล้วก็ใส่7เหรียญ นะ แล้วเราก็สามารถที่อ๋อลืมไป อ่ะเนี้ยเป็น value ใช่ไหม7ใส่อย่างเงี้ยปุ๊บ พอใส่7เนี่ย มันจะคำนวณมาเลยว่า ถ้าใส่7 value เนี่ย มันจะคำนวณออกมาได้กี่หุ้นนะคะ เดี๋ยวนะทำไม สักครู่หนึ่งเอาใหม่จะกดใหม่ดีกว่า เลือก value ใส่7มันจะคำนวณมาเลยว่า quantity เนี่ยจะได้ประมาณ fractional เนาะเป็น 0.02852 อย่างเงี้ย แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาช่วงไหน แล้วเราก็กด buy จบแค่นี้เองนะคะ ประมาณนี้ วันนี้น่าจะประมาณนี้ หมดเวลาพอดี 30 นาที เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์สุดท้ายกันนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเค คุณปูนะคะ Good evening ค่ะ โชจิโกะนะคะ คุณโชจิโกะบอกว่า ADR TSMC ผลยอดขายรายเดือนบวก 31% ครับ สุดยอดนะคะ บวกYOY ด้วย แล้วคุณเตยมีตัวไหนบ้าง นี่ มีตัวไหนบ้างโห ความลับนะ เออ จริง ๆ วันนี้ เออ แอบบอกก็จริง ๆ มีหลายตัวนะคะ จริงๆเตยก็ชอบ HubSpot เออ แล้วก็จริง ๆ ก็ดูตัว CoreWeave ด้วยนะคะ เออ เดี๋ยวถ้ามีเวลาพรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้เรามาคุยเรื่อง CoreWeave ก็บวกเหมือนกันนะ CoreWeave เนี่ย เมื่อวานนี้ แอบดูนิดนึงแล้วกัน เมื่อวาน CoreWeave บวกไปเท่าไหร่นะ CRWV 8 8เหมือนกัน เท่า Duolingo เลย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวตามกันต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังดีกว่า CoreWeave มีใครซื้อตัวนี้อยู่บ้างไหม หรือเป็นแฟนคลับตัวนี้อยู่บ้างไหม เออ ลองเม้นกันดูได้ โอเคสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ เมื่อวานแอบโดนคอมเมนต์ว่าแบบเลิกช้า <laughs> นะคะ ก็ถ้ามีใครมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์กันต่อได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ อยากทราบคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์กันไว้ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับ BLSdaily Night Session สวัสดีค่ะ